ตั้งแต่วันที่ สองถึงเจ็ด กรกฎาคม สมเด็จพระสันตะปาปาฟรังซิสทรงมีกำหนดการเสด็จเยือนสาธารณรัฐประชาธิปไตยคองโกและซูดานใต้ อย่างไรก็ตามพระอาการบาดเจ็บที่หัวเข่าของพระองค์ยังเป็นอุปสรรคสำหรับพระองค์ แต่เพื่อแสดงความเป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกัน แม้จะมีการเปลี่ยนแปลงแผน สมเด็จพระสันตะปาปาทรงส่งข้อความถึงประชาชนของทั้งสองประเทศ พระเจ้าทรงทราบดีว่าพ่อรู้สึก เสียใจเพียงใด
Signore sa quanto è grande il mio rammarico
ที่ต้องเลื่อนการมาเยือนที่รอคอย มานานแสน
per essere stato costretto a rinviare questa visita
นาน ถึงครั้งนี้ล่าช้าออกไป
tanto desiderata e attesa.
แต่ขอให้เราอย่าหมด ศรัทธา
Ma non perdiamo la fiducia
และขอให้เราเก็บ รักษาความหวัง
e nutriamo la speranza di incontrarci al più presto.
ที่จะได้ พบกันในไม่ช้านี้ ในคลิปวิดีโอ สมเด็จพระสันตะปาปาได้แสดงข้อความที่พระองค์จะตรัสด้วยพระองค์เองระหว่างการเดินทาง ลูกมี ภารกิจที่ยิ่งใหญ่
Una grande missione, tutti,
พวกลูกทุกคน
a partire dai responsabili politici,
เริ่มต้นด้วยผู้กำหนดนโยบาย
quella di voltare pagina per aprire strade nuove,
นั่นคือการเปิดถนนสาย ใหม่ คือถนนแห่งการปรองดอง
strade di riconciliazione,
ถนนแห่งการให้อภัย
strade di perdono,
ถนนแห่งการอยู่ร่วมกันอย่างสันติ
strade di serena convivenza di sviluppo.
และมีการพัฒนา ในตอนท้ายของพระราชสาร สมเด็จพระสันตะปาปาฟรังซิสทรงมอบกำลังใจให้กับประชาชนของทั้งสองประเทศ พระองค์ตรัสว่าน้ำตาที่พวกเขาหลั่งจากความทุกข์ทรมานนั้นไม่ได้ไร้ประโยชน์ และพวกเขาจะพบกับการปลอบโยนจากพระเจ้า